ไม่จะทำให้หมดหนี้ ไม่จะทำให้หมดหนี้ ชีวิตคนลำบากลำบนต้องอดต้องทนสู้ไป รักดี ทำดีเอาไว้ต้องมีวันไหนที่มันเป็นวันของเรา ท่องไว้ทุกนาที ว่าชีวิตต้องดีขึ้นให้ได้ มุ่งมั่นทำเพื่อฝันสุดใจ หนี้สินต้องหมดสิ้นไปด้วยไม้และหัวใจดวงนี้ ไม่จะทำให้หมดหนี้ ไม่จะทำให้หมดหนี้ไม่หมดหนี้ไม่หมดหนี้
เวทีของคนสู้ชีวิตวันนี้ เรายังอยู่กับแชมป์5สมัยอย่างป้านัน ที่ตอนนี้เข้าใกล้ไมค์หมดหนี้เข้าไปทุกที แม้ว่าเมื่อครั้งที่แล้วโชคชะตาจะยังไม่นำพาให้เธอหมดหนี้
เฮ้ย ว่าไปนะเหลือ 50-50 เลยนะ2ตัวนะมีโอกาสหมดหนี้สูงมากรักษาแชมป์ให้ได้
ไมค์ที่เหลืออยู่เพียง2ตัวเธอจะสามารถหมดหนี้และได้รับเงินทุนฮึดสู้ชีวิตอีก 50,000 บาทไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่บ้านเกิดได้หรือไม่ วันนี้ไปพบกับเธอเลยครับ
คุณผู้ชมครับป้านันนะครับจากลพบุรีนะครับหนี้ธกส.ที่กู้มาซื้อรถไถทำนาเป็นหนี้ 69,000 บาทตอนนี้ลดหนี้ไป 50,000 เหลือ 19,000 บาท อีกนิดเดียว2ตัวเท่านั้นเลือกเท่าไหร่ก็ไม่เจอใหม่ เฉียดซ้ายเฉียดขวาเฉียดซ้ายเฉียดขวาอยู่เงี้ยไม่ยอมโดนสักทีเหมือนจริงๆแล้วเขารู้
เหรอ
แต่เขาเลือกให้ไม่โดน
อ่า
ใช่ไหมจ๊ะ
คงใช่มั้งคะ ไม่ปฏิเสธ
อยากจะอยู่กับเรานานๆใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้คิดว่า จะหมดหนี้ไหม
คิดว่าจะหมดค่ะ
จะหมดเลยเหรอไอ้ยะ
<laughs>
กลับไปเป็นไงคุยกันไหมสองคนกับสามีคุยกันไหม
คุยค่ะ
คุยกันไหมว่าโอ้โหเราลดมาได้เยอะมากเลยนะ
ค่ะ
ลดไป 50,000 เลยนะ จัดรางวัลอะไรให้
3-4 ดอกเลยค่ะ
3-4 ดอก
<chuckles> ดอกไม้ค่ะ <laughs>
ความจริงก็คือไม่มีเวลาได้คุยกันหรอกครับ เพราะว่ากลับไปผมก็ไปทำงานกลางคืนต่อ
อ๋อ
กลางวันป้าก็ออกทำงาน
อ๋อ
แต่ละวันก็จะสวนทางกัน
ก็ได้จังหวะตอนที่สวนกันนั่นแหละใช่ไหมพี่
ตอนที่สวนกันนะ
สวนกัน
แป๊บหนึ่งนะ พอได้อยู่
ครับด้วยครับ
ครับผม เพลงที่ ป้านันจะร้องคือเพลง
บทเรียนราคาแพงค่ะ
บทเรียนราคาแพงนั่นแน่พร้อมนะครับป้านัน
พร้อมค่ะ
เชิญครับ
ฉันทูลให้ เธอ แล้วทุกสิ่ง
เสียงร้องที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง จะช่วยให้ป้านันรักษาแชมป์เพื่อเข้าไปค้นหาไมค์หมดหนี้ที่เหลืออยู่เพียง2ตัวได้หรือไม่ ช่วงหน้าต้องติดตาม
ดูเสียงสั่นๆอีก2ไมค์เนาะ
จ้ะ
ป้าก็ลุ้นอ่ะ
และพบกับคนสู้ชีวิตคนใหม่อย่างป้าเล็กที่ต้องการหมดหนี้เพื่ออนาคตหลาน
บางครั้งทุกข์ใจก็ต้องนั่งกอดคอร้องไห้กับหลาน เพราะว่าอยากให้หลานมีความรู้ติดตัวเรียนสูง
ถ้าไม่มีเงินวันนี้ไม่มีเงินไปหนูจะไม่ได้เรียนต่อเลยลูก
ครับ แม่ไม่ให้หนูตกแล้วโรงเรียนน่ะ
วันนี้ใครจะหมดหนี้